สวัสดีครับ คลิปนี้ Abstract Background ออกแบบภาพพื้นหลังสวยๆ ด้วยโปรแกรม Adobe Illustrator นะครับ มาที่เครื่องมือ Pen Tool เลยนะครับ วันนี้พี่สร้าง Background เอาไว้เป็นสีน้ำเงิน ก็มาที่เครื่องมือ Pen Tool สร้างจุดหนึ่งจุดนะครับ แบบนี้ แล้วก็กดชิปค้างไว้นะครับ สร้างเส้นมาหนึ่งเส้นนะครับ อันนี้เส้นพี่เลือกที่หนึ่ง point นะครับ จากนั้นมาที่คำว่า Effect นะครับ Distort and Transform นะครับ มาเลือกที่คำว่า Transform ตรงนี้ติ๊ก Preview ไว้นะครับ ตรงที่คำว่า Vertical พี่จะเพิ่มมาเป็น สิบ พิกเซลนะครับ คือความห่างนะครับ ระหว่างเส้น ตรงนี้พี่เลือกเส้นที่จะ Copy มา ห้าสิบ เส้น เพิ่มป้อนคำว่า ห้าสิบ เข้าไปนะครับ เราก็ลอง Preview ดูด้วยการคลิกตรง ตรง หลังอันนี้นะฮะ มันก็จะเกิดให้เราเห็นว่ามันมีเส้นอย่างนี้นะครับ เราก็คลิกโอเคไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่คำว่า Object นะครับ Distort and Transform เนี่ยครับ Make with Merge เนี่ยนะครับ เลือกอันนี้นะครับ แล้วก็ติ๊ก Preview นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าคำว่า row ก็คือมันมีสี่ สี่บรรทัดเนี่ยนะครับ แล้วก็สี่คอลัมน์เนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเราต้องการเพิ่มก็ได้นะครับ เราลองคลิกดูซิ ถ้าเพิ่มขึ้นไปมันจะกลายเป็นห้าแถวแบบนี้แนวนอน ก็ เป็นห้าคอลัมน์แบบนี้นะครับ แต่พี่จะเลือกแค่สี่พอนะครับ ลองดูอย่างนี้ก็แล้วกัน แล้วพี่ก็คลิกโอเคไปนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกลูกศรเนี่ยนะครับ Direct Selection Tool เนี่ยนะครับ มาทำการ ปรับ พอเราคลิกมันจะเกิดขานะครับ เราสามารถที่จะดึง ดึงขามันลง หรือดึงขึ้นก็แล้วแต่เรานะครับ ลองปรับปรับดูนะครับ อันนี้พี่จะปรับแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เอาลงมา ดึงให้โดนขามันนะครับ เนี่ยนะครับ สำหรับตรงนี้เราก็สามารถที่จะ ปรับ ดึงปรับได้ทุกจุดนะครับ ที่มันมีเส้น มีขาอยู่นะครับ เมื่อเราปรับมันก็จะเกิด เป็น แสงนะครับ ก็เลือกดึง ปรับดูนะครับ อันนี้ พี่จะเอาประมาณแบบนี้นะครับ เมื่อทำตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือกเนี่ยนะครับ เลือกที่เส้นนี้นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Object นะครับ สั่ง Expand นะครับ ต้องติ๊กเลือก Object กับ Fill นี้นะครับ แล้วก็คลิกโอเคไปนะครับ หลังจากนั้นพี่จะทำการเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสี Gradient นะครับ เราจะใส่สี Gradient ตรงนี้พี่จะเปลี่ยนเป็น เป็นสี อาร์ จี บี นะครับ สีนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสีประมาณนี้ เดี๋ยวลองลองมาดูกันนะครับ อ๋อ อันนี้ต้องเราต้องเลือกที่ stroke นะครับ เราต้องมาเลือกสั่งที่ stroke ก่อนนะครับ สมมุติว่าสั่งสีนี้เอาไว้นะครับ เราดูก่อนนะครับ สีมันก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนสีล่ะ เราเปลี่ยนสี ลองเปลี่ยนสีดูนะครับ อันนี้ ลองคลิกดูนะครับ มันก็จะได้ลักษณะของสีสันที่เป็นแบบนี้นะครับ Background ที่เป็น Abstract นะครับ ที่ทำจากโปรแกรม Adobe Illustrator นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ yura ห้าห้าห้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ